สวัสดีครับ บ่าวต๋อมอีสานแท้คือเก่าครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหาใส่ปลาครับ เหยื่อฮวกมื้อนี้พี่น้อง เหยื่อฮวกเปลี่ยนเหยื่อใหม่ แล้วก็เปลี่ยนดวงเบ็ดใหม่นำพี่น้องครับ มื้อวานนี้วันที่ 12 สิงหาครับผม วันแม่ก็เลยบ่ได้หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ หยุดครับผม มื้อนี้ 13 ครับ วันอังคาร นี่ครับ เบ็ดเฮาก็เป็นเบ็ดปลา ตาปลาสลามดำ เบอร์ 13 ครับพี่น้อง เบ็ดส่ำเก่าครับ 40 หลัง ก็ใส่มาแน่แหละครับ ก็เริ่มใส่มา ก็ว่าสิไปหมายทางผิดแล้วครับ <laughs> ไปครับผม นี่ฮวก ฮวกซื้อมา 2 ขีด 2 ขีด 100 <laughs> ไปครับ ใส่ไปนำกันนี่แหละครับ ใส่มาแล้ว อันสี่ห้าหลังนี่แหละพี่น้อง ย้ายหลายหมายแล้วครับพี่น้อง <laughs> ไปหม่องใดก็มีแต่คนใส่แล้ว <laughs> ย่างไกลจักหน่อยครับมื้อนี้ เนาะ คือบ่คือจังลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ หมายนี้ก็บ่ค่อยมีน้ำครับ มันขาเลยเว้ย เว็นตกดินแล้ว
ค่อน้อย แล้วบ่ได้เอาแนวมาใส่
ปล่อยไว้นำฮวกนี่แหละ
อ๋อ มาแล้วพี่น้อง
บ่ได้เอาถุงมา ครับผมพี่น้อง ไปกู้มาซ้ำเบ็ด 20 กว่าหลังครับ 20 กว่า
29
ใส่อยู่ฝั่งทางนั้น 10 กว่าหลังเนาะ ใส่เบ็ดแล้วแล้ว บัดหันไปเบิ่ง บัดเห็นไฟเขาเจ้าใส่มาสับมันนะครับ ก็เลยย่างมากู้ซะ <laughs> ย่างมาเก็บซะ บัดได้นี่ครับ ได้อยู่สองตัว เนาะ ปลากระตัวงามครับ ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง เอาแล้วพี่น้อง ปลาค่อ อึ๊บ โอ้ เป็นตะลุดแต่หั่น เป็นมินๆ
หมดเลย
ครับ ใส่เบ็ดนี่ละเมือก่อนพี่น้อง บ่มีแนวใส่ <coughs> ก็ยังเอาหลังไม้ใส่แทนนะ ปักไว้จังใดล่ะ โอ้โอ้ <laughs> สาวไก่เป็นผู้ถือบัด
สามแต้มแล้วพี่น้อง
นะครับผมพี่น้อง <laughs> ย่างกลับมาหาใส่เบ็ดมานำ ได้ปลาสามตัวนะครับ สี่กับตัวน้อยๆอยู่ในคุนี่ โอ้ย ลืมเอาเมือนำตัวนี้ <laughs> ที่ห้อยคุไว้นี่นะครับ เอา ก็จังกลับมาลุ้นมายามกันเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณ 4 ทุ่มพุ้นล่ะครับ 4 ทุ่มกว่าจักหน่อยพุ้นละ ยามรอบเดียวครับผม แล้วก็ยาม 4 ทุ่มกว่า แล้วก็มื้ออื่นเช้าก็จังมาเก็บนำกันครับ เบ็ดเหลืออยู่ 10 กว่าหลังครับ 16 15 16 หลังเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับผม ใส่เบ็ด 20 กว่าหลัง กลับบ้านครับ หาเฮ็ดแนวกิน กินข้าวครับ ประมาณ 4 ทุ่มกว่าพุ้นล่ะพี่น้อง จังมายามนำกันครับ มันน้ำมันก็บ่มีคือกัน หาหม่องใส่ยาก น้ำก็บ่มี ปลาก็สิจักสิลงไปไสแล้วเนาะ นะครับผม ทางพุ้นเขาเจ้าก็ใส่แล้ว ครับผม ก็ได้เวลายามเบ็ดแล้วครับ ตอนนี้เท่าไหร่ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มนิดๆครับผม นะครับ ใส่อ้อมไป <laughs> ไปครับ ไปลุ้นนำกันครับ เหยื่อฮวกครับพี่น้อง เกี่ยวหลุด ฮวกหลุด <laughs> เสียงก็ยังแปะติด คาบไปยังไง
ใส่ฮวกบ่หมานเลย สมใจแม่จีดีด
อันนี้ปลาช่อนครับ ปลาช่อน อึ๊บ เกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้า นี่ ตัวแรกของรอบแรกครับ หนึ่งตัว โอ้ โอ้ พี่น้องเอ้ย ปลาค่อใหญ่ ปาด ปาด ตัวใหญ่เหรอ กินเลิกปะ อื้อหือ ตัวสวย ตัวสวยครับตัวนี้ เหลือเบ็ดสองสามหลังนึงได้นี่ <laughs> มันสิเหี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย มันสิเหี่ยวแล้วครับ หมานอยู่ตัวนี้ เหลือเบ็ดหลังสุดท้ายครับผม เหลือหลังเดียวแล้ว เหมือนเดิมเลย เนาะ นี่ครับ ยามรอบนี้ก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ปลาสองตัว <laughs> ตัวน้อยกับตัวใหญ่ อ่ะ ก็ถือว่าได้อยู่เนาะ นะครับผม ก็สิได้กลับบ้านแล้วบัดทีนี้พี่น้อง 4 ทุ่มกว่า <laughs> เมื่อ 5 ทุ่มดอกบุนี่ มาเดึก เพราะว่าใส่เบ็ด เพราะว่าย้ายมาแต่ทางพุ้นนะครับ หม่องอันไฟเขาเจ้า หม่องเขาเจ้าใส่สับมา ก็เลยย้ายมาใส่ทางนี้ มันบ่มีหม่องใส่แล้วครับ น้ำมันเบิดเนาะ เอ้า พี่น้องก็ส่ำนี่ก็ถือว่าได้อยู่ดอกครับ พอได้แกงได้ป่นอยู่ บางเว็นก็หัวค่ำก็ได้อยู่ สามสี่โตนะครับ เอ้า ก็สิได้กลับมานอนแล้วครับผม ใส่เกือบสิแล้วก็เกือบ 3 ทุ่มเนาะ ถ้าลุ้นกันต่ออีกมื้ออื่นเช้าครับผม บ่ได้มายามอีกรอบสองดอกพี่น้อง เพราะว่ามันเงียบคักนะครับ มันเงียบ บ่เป็นตามา ไปครับผม เดือนก็หงายแล้วพุ้น <laughs> ไปครับ กลับบ้านครับ ราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ เช้าๆ สวยๆ 6 โมงครึ่งครับผม ดวงตะเว็นขึ้นสูงแล้วครับ ไปครับผม ไปเก็บเบ็ดกันครับ <laughs> สีหลังคอม ไป ไปซะ อ๋อ มุนบ่คัก อยู่บ่ล่ะ โอ้ อยู่ อยู่ คอ ปลาค่อ ปลาค่อ โอ้โห โอ้โห งามอยู่ครับ ตัวแรกของเช้านี้ รายการฉลามดำเบอร์ 13 สวยๆ เลยครับผม เบ็ดหลังที่ 8 <laughs> โอ้ ตัวงาม ตัวงามตัวนี้ หนึ่งตัวแล้วครับตอนเช้า ห้อยดึง อยู่บ่ บ่คือ โอ้ บ่อยู่นี่ดิ โอ้ เบ็ด
เบ็ดอยู่ไส
พี่ โอ้ อยู่บ่เนาะ คือโค้งคักแท้เนาะ อยู่ไหมเนาะ
บ่อยู่ดอก นิ่ง
ๆ บ่ดิ้นบ่ด้าน โอ้ย โอ้ โอ้ย หลุดเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ มันอยู่โซนนี่วะ อยู่หกนี่วะ
ไม่เป็นไรบัดนี้
ว้าย เราจะได้ตื้มกันอยู่ <laughs> สี่หลัง เบิดแล้วครับ โอ้ เหยื่อฮวกก็คือพี่น้องเอ้ย หลังสุดท้ายแล้วครับ <laughs> หมกครับ หมก สู้จิ้งหรีดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ครับ ได้ตัวเดียว ตัวเดียวงามอยู่ครับ ใส่สวยอยู่ <laughs> กระรุดตัวหนึ่ง เอา กลับบ้านครับ บ่หมานพี่น้องมื้อนี้ คลิปนี้ ได้เกิดแม่นปลา นับรวมกันทั้งเบิดก็เจ็ดตัว <laughs> เจ็ดตัว แต่ว่าก็ตัวบ่งามปานใด ปลาดุกก็งามอยู่ดอกวะ ได้ปลาค่อใหญ่สองตัว บ่หมานเลยพี่น้อง มื้อนี้ สู้จิ้งหรีดบ่ได้เลย ครับผม กะขอบคุณทุกซับทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวต๋อมกับสาวไก่ครับพี่น้อง คลิปนี้กะสิลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้แหละครับผม เราชมคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ กลับบ้านครับผม ล้างเบ็ดก่อน ผลงานรวมครับพี่น้อง อันนี้ปลาดุกตัวเก่าแล้วครับนี่ <laughs> ได้ซ้ำนี่แหละครับ
นี่ปลาดุกตัวใหม่
ตัวนี้บ่แม่น อันนี้ตายซ้ำ โอ้ย ตัวน้อย
ปลาค่อสองตัวนี้งาม
มันถืกฮวกกัดคือ